ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆผู้ที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลทุกๆท่านครับ ครับวันนี้โตถาวรพระบ้านก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ครับเราตามหาพระบ้านนะครับในราคาชาวบ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ FC เหมือนเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆมารับชมนะฮะพระหล่อโบราณเก่านะครับ นี่เลยครับ พระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม เป็นอะไรที่หายากนะฮะแล้วก็เก่ามากๆนะครับ อายุอานามท่านก็ล่วงเลยมา100 กว่าปีแล้วนะครับ นี่เลยครับ พิมพ์นิยม A นะฮะ นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ของเราได้รับชมนะครับ ครับพิมพ์นิยม A นะครับ พุทธศิลป์ท่านก็คือมือท่านนะฮะ มือท่านไม่มีมือรองนะครับผม ถ้าเป็นพิมพ์นิยม B ก็จะมีมือรองนะครับ วันนี้ก็นำ พระ หลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะฮะ พิมพ์นิยม A เก่าๆนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆรับชมกันนะครับ องค์นี้คลาสสิกมากนะฮะปิดทองล่องชาติเก่าเลยนะครับ ชาติก็เป็นชาติแดงเก่าโบราณนะครับผม ลักแล้วก็เป็นลักดำนะฮะ แล้วก็ปิดทองทับไว้อีกทีนึงครับ คิดว่าคนสมัยโบราณเก่าท่านคง ปิดทองล่องชาติเพื่อ เป็นความสิริมงคลนะฮะ อยากจะนำแผ่นทองมา ปิด เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ หายากมากๆนะฮะแล้วก็ ความเก่าลึกปึ๊กทีเดียวเลยนะครับ นี่ครับ แผ่นทองเป็นแผ่นๆเลยนะครับ นี่ครับผม เป็นการหล่อแบบ เป็นช่อนะครับผม ก็จะหล่อเข้าทางก้นเนี่ยครับ เขาบอกว่าก้นต้องไม่กลมนะฮะ ต้องเป็นธรรมชาตินะครับ รอยยุบรอยย่นนะฮะ ร่องรอยหลุมนะครับรอยเม็ดเดือดนะฮะ เม็ดเกินก็ยังพอมีให้เห็นนะครับผม ที่จุดตายก็นี่เลยครับ ตรงเศียรท่านนะครับผม มีร่องรอยเป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะ ถ้าแบบนี้แท้ดูง่ายเลยครับ นี่ครับเป็นหลุมนะฮะ ตรงเศียรท่านนะครับ เนื้อก็เหลืองอมเขียวอยู่แล้วนะครับ ร่องรอยของลักก็หลุดร่อนเป็นแผ่นๆแล้วครับแล้วก็เป็นฟองอากาศ ขึ้นนะฮะ รอยพรุนนะครับผม ก็ตามอายุนะฮะ นี่ครับผม แล้วก็รอยตะไบเก็บก็มีนะครับ นี่ครับตรงฐานด้านล่างนะฮะ เป็นร่องรอยตะไบเก็บนะฮะ พอลักหลุดร่อนออกไปนะครับก็ เห็นเป็นร่องรอยโผล่ขึ้นมานะฮะ เก่าได้อายุครับผม ลงรักเก่า ปึกมากเลยนะฮะ นี่ครับผมร่องรอย เม็ดเกินนะฮะ ตรงไหล่ด้านขวานะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อที่เศียรท่านนะครับ นี่ครับลักแห้งๆซีดๆเก่าๆเลยนะครับ ดูง่ายสุดๆนะฮะถ้าเพื่อนๆพี่ๆดูลักเป็นนะฮะ ก็ ตรงนี้ดูง่ายมากนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆไปเจอนะฮะ พระในรูปแบบที่ลักเก่าโบราณอย่างนี้ก็ส่วนใหญ่จะแท้เลยนะครับ แล้วก็ จุดตายท่านนะฮะ ตัดช่อข้างล่างนะฮะ ต้องไม่กลมนะฮะ ต้องเป็นธรรมชาตินะครับผม นี่ครับรอยหดตัวนะฮะรอย ลัก บีบรัดนะฮะ หากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะฮะลอง ติดต่อมาพูดคุยกับโตถาวรพระบ้านดูนะครับ ในราคามิตรภาพนะฮะในราคาแบ่งปันนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอบารมีอำนาจทิพย์ขององค์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะจงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ของเรานะครับพบเจอแต่ความสุขและความเจริญครับขอบคุณครับ